สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวแขกอีกเนาะ ตอนค่ำได้ยินลุงบุญสิเอากล้า สิมาเบิ่งเพิ่นสิเอากล้าก่อนบ่าวแขก แล้วบ่าวแขกเขาก็เอาข้าวลงแช่เนาะ อยู่นาลุงบุญอันนี้พี่น้องเลย สวนผักหญ้าเพิ่นเบิ่งพี่น้อง เพิ่นมักปลูก จะกกหมากอื้อหมากกล้วย หญ้าแพงโกล่า ให้งัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย พาชมวิวตอนค่ำ เกือหมูแล้วล่ะย่างมาเบิ่งลุงบุญ เป็นนี่ก็เป็นหนองปลา เพิ่นเฮ็ดนาให้ใหญ่ก็แม่น ก็ปล่อยปลาไปนำพี่น้องเอ้ย ปลูกคู่อย่าง นี่ก็หมากถั่ว หมากถั่วงอกพี่น้อง มันห่าวเลย เพิ่นยังบ่ได้เก็บเบิด หลายเพิ่นปลูกนะ เพิ่นสิปลูกหญ้าปลูกกล้วย จุดหนักนะปลูกหญ้าให้งัว กับต้นกล้วยก็ขายหมาก เพิ่นเอาคู่อย่างเนาะ สิเอากล้าละบ่ เอากล้าละบ่ เออ สองสาวเพิ่นจะปลูกหยัง สันกับยิ้ม เบี้ยแม่ยูงเพิ่นก็ติดแล้วพี่น้อง หลายเด้อ ลูกสาวเพิ่นปลูก มีแต่เบี้ยแม่ยูงอยู่ในคัน แม่ยูง ไม้ดู่ ไม้อัน แม่ยางก็ปลูก แต่ละคันพี่น้องเอ้ย มีแต่เครื่องปลูกของผัง นี่เพิ่นก็สิตกกล้า แซ่ข้าวมื้อใด เพิ่นก็เฮ็ดนา บ่ได้เฮ็ดนาหว่านดอก นาดำพี่น้องเอ้ย แต่เก่าเพิ่นก็เฮ็ดอยู่นาหว่าน มันบ่ได้ละยา แซ่ข้าวมื้อใดจังว่าสิดาเอาตกมา แซ่ข้าวมื้อใดคือว่าสิตกล่ะ เออ ก็เดียวว่าไฮ่นั่นตกกล้านะ บ่แม่น เออ เอาจักตา เออ เพิ่นไถเมี้ยนมื้ออื่น ไถเมี้ยนยามมื้อแลงเนาะ น้ำจะแม่นบ่อึดบ่อยาก ไฮ่ใดกะ ฝนตกดีเฮ้ย เถาก็หลายหลายนะไฮ่นา อุ้ย ปลาบ่หรือกบ อันโกะ คันเพิ่นเฮ็ดใหม่ ฝนตกเลย มันเจือน แต่นาไฮ่ใหญ่ ปลูกหยังอันนี้นะ ปลูกข้าวโพด เบี้ยข้าวโพดพี่น้องเอ้ย ปลูกอันมันเป็นปลูกยามเดือนนี้แหละ เดือนใดสิได้กินมัน ใส่ปุ๋ยแล้ว ขยันขนาดเด้อ สองสาวเพิ่น ฮะ เลขในไส
อันต้นกล้วยในหั้นเลยบ่ได้เห็นบ่
ในไส มันตายบ่
มันตายเอาปีที่ได้เห็นหั้น
เออ มาจักแล้วบ่เห็น
มันอยู่ในเครือบักอู
อู้ บ่ได้หญ้าเพิ่นก็งามงามพี่น้องเอ้ย หมากแตงก็มี คลองนี่สิเป็นหมากแตง แถวนี้สิเป็นหมากข้าวโพด มีคู่สายพันธุ์ ทั้งข้าวโพดทั้งอิหยัง สิพาชมคันหนองเพิ่นเด้อ โพดว่างามธรรมชาติ มีแต่หญ้าปลูกเอง <laughs> ນີ້ທົ່ງຂອງເພິ່ນລຽນລົງມານີ້ ໝ່ອງເພິ່ນໄຖນາກໍເຫັນຢູ່ບໍ່. ທາງນັ້ນກໍຊິເປັນກໍໜໍ່ໄມ້ ຫຍ້າ. ບໍ່ທັນໄດ້ຕັດບໍ່ຫຍ້າອັນນີ້ນະ ເອື້ອຍສັນເອື້ອຍຍິ້ມ ຕັດຍັງບໍ່ເບິດເດີ. ເພິ່ນກ້າໄປນຳເລີຍໆ ຫຍ້າກະ ສວນຫຍ້າ ເປັນໜອງປາ ຂາຍປານະກໍຕະຫຼອດແລ້ງຕະຫຼອດປີ ຕະຫຼອດຝົນ. ເພິ່ນດູປູກ ແຖວນີ້ກໍຊິເປັນກ້ວຍ ກ້ວຍຂາຍໝາກມາຈົນສຸດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັງກ້ວຍທັງຫຍ້າ ບໍ່ໃຫ້ດິນວ່າງນະ. ນີ້ກໍຊິເປັນປ່າອ້ອຍແຖວນີ້ ລູກສາວເພິ່ນໃຫ້ເອົາເມືອຂາຍເບິດແລ້ວ ຢູ່ບ້ານໂຄກຍາວ ເອົາເມືອປັ່ນເຮັດນ້ຳອ້ອຍຂາຍ. ນ້ອງເພິ່ນກຳລັງປູກຕົ້ນໄມ້ຍູງໃໝ່ແຖວນີ້ ມີແຕ່ເຄື່ອງປູກ. ເອີຍ ຕຳເຄືອກ້ວຍ. ແຖວນີ້ຈະເປັນໄມ້ແຄນ ປູກຕົ້ນແຄນ ຕົ້ນຍາງ ມີຄູ່ຊະນິດ. ກ້ວຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ຕົ້ນກ້ວຍເປັນໝາກງາມເດີ. ປີແລ້ວເພິ່ນຕົກກ້າໃສ່ໃຫ້ນີ້ແຫຼະ ເຮັດນາແຊງ ແຕ່ມັນບໍ່ງາມ.
นี่ก็สิเป็นคันอีกคันหนึ่ง นี่สิเป็นปลูกต้นฮุ่ง ฮุ่งกินหมาก ก็เป็นแถวของไม้ยูงแทน ไม้พะยูง ปลูกกล้วยก็ยังมีสับใส่คือกันเนาะ เป็นไม้ พาชมสวนกล้วยลุงบุญ สวนคู่อย่าง มีคู่อย่าง กล้วย สวนหมากฮุ่ง อยากกินหยังก็บ่มีอึด มีคู่อย่าง ขายคู่อย่าง หนองนี่เพิ่นเลี้ยงปลานี่ เพิ่นเกืออะไร อาหารเนาะ สิยั่วยั่ว ผักอิหยัง ผักตบบ่ งาม หม่องเป็นหม่องเพิ่นเกือปลา ปลาก็บ่อึด พี่น้อง มาฮอดนี่บ่าวแขกสิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวแขกแหน่เด้อ ขอขอบใจ พาชมวิวชมสวนธรรมชาติพี่น้องเอ้ย